กะทิ เนี่ยมาให้ป้าจ๋าอันนี้ โอ้ คักแท้
ได้คลิป ได้คลิป
ใช่ค่ะ จากน้าคนนั้นเหรอคะ
บ้านไอ้นี่ไง
น้า
ชื่ออะไรนะ
นิว มิว นิว
ฟิว ฟิว
ฟิว แต่จ๋าว่ามั่วใช่ไหม ป้าอวบเลยแฮะ เจ๊จ๋าเคยปล่อยอยู่ทุ่งนาแต่มันไม่อยู่
นะฮะ
พอลูกมันออกเยอะมากนะคะแต่พอ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลูกมันเลยออกเยอะมากๆ เลย อุ้ย ออกเยอะจริงๆ ไม่ได้โม้ แต่เวลาน้ำมามันไปหมดค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็อยู่ในคลองอะแหละ
โอ้ย ไป
ได้คนละนิดหน่อย
นาเขาหมดแล้ว โอ้ย คัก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  มาเด้อ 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 นี่ นี่ คั่วให้เฮีย มื้อนี้ป้าจ๋าได้อันปลาอันนั้นมาแล้ว เอ้ย คักแต่เขาจะทำปลาเค็ม เขาสิไว้เฮ็ดปลาเค็ม มึงดูไซส์กำลังงาม ไซส์สวยๆ เลยจ้า นี่ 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 ไซส์งามๆ สวยๆ เลยจ้ะ เพื่อนๆ มาเด้อ ผมเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ ปลาสลิด บ้านนอกเฮาว่า อันนี้น่าจะเป็นปลาสลิดเทศ ปลาอีหยังแบบนี้ แต่บ้านอยู่บ่อป้าจ๋าสิมีตัวน้อยๆ กว่านี้อีก ปลาสลิดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สะออน สะออนพุ้น เท่าฝ่ามือเลยนะคะนี่ ก้อยแซ่บ เพื่อนๆ พุ้น แบตเตอรี่ป้าจ๋ากะสิเบิด เบิ่งดูพุ้น เบิ่งดูพุ้น ป้าจ๋านึ่งข้าวมื้อนี้ สวย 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 โอ้ สะออน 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 โอ้ เฮียเพิ่นก็เด็กน้อยในที่ทำงานแหละ เพิ่นเลี้ยงปลาอันนี้ นี่ ป้าจ๋าก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นบอกป้าจ๋าเพี้ยนเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าจ๋าสิคั่วแล้วก็เฮียเพิ่นสิเอากลับไปอันนั้นก็ว่ากันไปแบบนี้เนาะ นี่ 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 มื้อนี้ป้าจ๋าสิเฮ็ดนึ่งปลา อันหมกปลาอยู่แล้วเนาะมื้อนี้ค่ะ ระยะนี้ปลามันถูกก็คือเมนูปลา เนี่ย จับมาจากบ่อเป็นพิเศษนะคะ คัดพิเศษ ไปไป บ่พูดพร่ำทำเพลงมาเด้อ ข้าวแลงข้าวงายป้าจ๋าหมกปลามื้อนี้ มากินปิ้งปลาตำบักถั่วกันเนาะค่ะ ไปค่ะ เพื่อนๆ ไปค่ะ ไปค่ะ นี่ ยังมืนตากระแป๊บกระแป๊บ นี่ นี่ เบิ่งเลยนี่ ตาใสกริ๊ก เพิ่งเอามาจ้านี่ นี่ ไป นี่ หมาน้อยป้าจ๋าก็สิหิวข้าวแล้ว ส่ำนี้เนาะจ้า ส่ำนี้เนาะ ป้าจ๋าฟ้าว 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 ค่ำแล้ว โอ้ พ่อบ้านตัดหญ้าฝั่งพุ้น มื้ออื่นพ่อบ้านสิวิ่งงานแล้ว นี่ ยายจ๋าจะเฮ็ดหยังวืดๆ วัดๆ แท้ เนี่ย นั่นต้นสมุนไพรป้าจ๋า ไว้ใส่ต้มใส่แกง บ่อปลาคาร์ฟ หน้าออฟฟิศ นี่รอบๆ รอบๆ ซูมไปหลายมันหกๆ พ่อบ้านกำลังเพาะเบี้ยเพาะพันธุ์ ไปจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปาย ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณเลิฟ ขอบคุณไลค์ ขอบคุณบ้านใหม่บ้านเก่าเด้อ ขอบคุณมากมายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย